เรื่องเล่าเสียงจากฮาลาบาลา สวัสดีครับ ยะลา จังหวัดชายแดนใต้สุดของประเทศไทย ในความคิดของคนส่วนใหญ่อาจจะเป็นภาพของความไม่สงบ แต่ในอีกมุมหนึ่ง ที่นี่คือที่ตั้งของผืนป่าที่สมบูรณ์และเก่าแก่ที่สุดแห่งหนึ่งของโลก ป่าฮาลาบาลา ที่ถูกขนานนามว่าเป็นอเมซอนแห่งอาเซียน มันคือดินแดนที่เต็มไปด้วยชีวิต แต่ในขณะเดียวกันก็เป็นสถานที่ที่เต็มไปด้วยความลี้ลับ และดวงวิญญาณของเจ้าป่าเจ้าเขา ที่คอยปกป้องอาณาเขตของท่าน จากผู้มาเยือนที่ไม่ได้รับเชิญ เรื่องที่ผมจะเล่าในวันนี้คือประสบการณ์ของเอก ช่างภาพสัตว์ป่ามือรางวัล และการเดินทางเข้าไปในใจกลางของฮาลาบาลา การเดินทางที่ทำให้เขาได้รู้ว่า บางครั้งเสียงที่น่ากลัวที่สุดก็คือเสียงของตัวเราเอง เอกต้องการจะถ่ายภาพนกเงือกกรามช้าง ซึ่งเป็นนกเงือกชนิดที่หายากที่สุด และป่าฮาลาบาลา คือบ้านหลังสุดท้ายของพวกมัน เขาจึงได้ว่าจ้างลุงเดชพรานป่าชาวพื้นเมือง ซึ่งเป็นอดีตเจ้าหน้าที่พิทักษ์ป่าที่รู้จักทุกซอกทุกมุมของพื้นป่าแห่งนี้ให้เป็นผู้นำทาง ก่อนออกเดินทาง ลุงเดชได้จุดธูปบอกกล่าวเจ้าป่าเจ้าเขาตามธรรมเนียม แล้วหันมากำชับกับเอกด้วยแววตาที่จริงจัง คุณเอก ในป่านี้ต้องให้ความเคารพ อย่าพูดจาโอหัง อย่าทิ้งขยะ และที่สำคัญที่สุด ลุงเดชเว้นจังหวะ ถ้าได้ยินเสียงอะไรแปลกๆ โดยเฉพาะเสียงเรียก ห้ามขานรับ และห้ามเลียนเสียงเป็นอันขาด เจ้าป่าที่นี่ท่านชอบหยอกล้อกับผู้มาเยือนด้วยการสะท้อนเสียงกลับไป แต่เสียงสะท้อนของท่านน่ะมันไม่เหมือนเสียงสะท้อนธรรมดา เอกพยักหน้ารับคำแต่ในใจก็ไม่ได้เชื่ออะไรมากนัก เขาเป็นนักวิทยาศาสตร์ เขาเชื่อในสิ่งที่พิสูจน์ได้ ทั้งสองคนเริ่มออกเดินทาง ยิ่งลึกเข้าไปในป่า โลกภายนอกก็ยิ่งเลือนหายไป เหลือเพียงเสียงของธรรมชาติ และความรู้สึกเหมือนถูกโอบล้อมไว้ด้วยผืนป่าขนาดมหึมา3 วันแรกผ่านไป เอกยังไม่พบกับนกเงือกที่เขาตามหา แต่เขาก็เริ่มได้พบกับความผิดปกติ มันเริ่มต้นจากเสียงสะท้อนที่แปลกประหลาด วันหนึ่ง ขณะที่กำลังเดินข้ามลำธาร เอกเผลอลื่นหินแล้วร้องออกมาว่า เฮ้ย1 วินาทีต่อมา เขาก็ได้ยินเสียงสะท้อนกลับมาจากในป่าทึบ เฮ้ย แต่มันไม่ใช่เสียงสะท้อนธรรมดา เสียงที่สะท้อนกลับมา มันฟังดูเย้ยหยันและเก่าแก่กว่าเสียงของเขา และบางครั้ง ขณะที่เขากำลังตั้งกล้อง เขาก็จะได้ยินเสียงชัตเตอร์ ดังมาจากข้างหลัง ทั้งที่ลุงเดชก็ยืนอยู่ข้างๆ และไม่ได้มีกล้องถ่ายรูป ลุงเดชสังเกตเห็นสีหน้าที่เปลี่ยนไปของเอก ท่านเริ่มทักทายคุณเอกแล้วสินะ ลุงเดชพูดเรียบๆ อย่าไปสนใจ ทำหน้าที่ของเราไปเงียบๆก็พอ แต่ดูเหมือนว่าท่านจะเริ่มสนุกกับการหยอกล้อของท่านมากขึ้น คืนหนึ่ง ขณะที่พวกเขานั่งอยู่รอบกองไฟ เอกก็ได้ยินเสียง เป็นเสียงลูกสาวของเอกเอง พ่อจ๋า พ่ออยู่ไหน เอกสะดุ้งสุดตัว หัวใจหล่นไปอยู่ที่ตะตุ่ม เขารู้ว่ามันเป็นไปไม่ได้ ลูกสาวของเขาอยู่ที่กรุงเทพ เขาหันไปมองลุงเดช ลุงเดชเพียงแต่ส่ายหน้าช้าๆ แล้วใช้นิ้วชี้จรดที่ริมฝีปาก เป็นสัญญาณให้เขาเงียบ เสียงของลูกสาวดังขึ้นอีกครั้ง คราวนี้ดังมาจากในป่าที่มืดมิด และเต็มไปด้วยความหวาดกลัว พ่อจ๋าช่วยหนูด้วย หนูหนาว หนูอยู่ที่นี่คนเดียว สัญชาตญาณของเป็นพ่อทำให้เอกแทบจะคลั่ง เขาลุกพรวดขึ้นเตรียมจะวิ่งเข้าไปในป่า แต่ลุงเดชก็คว้าแขนเขาไว้ทัน มันไม่ใช่ลูกสาวของคุณเอก ลุงเดชตะคอกเสียงแข็ง มันคือเขา เขาไปล้วงเอาความทรงจำในหัวของคุณเอก แล้วเอาเสียงที่คุ้นเคยที่สุดมาใช้ล่อลวง ถ้าคุณก้าวออกจากกองไฟนี้แม้แต่ก้าวเดียว คุณจะไม่ได้กลับออกมาอีกเลย เอกทรุดตัวลงกับพื้น เขาทั้งกลัว ทั้งสับสน และคิดถึงลูกสาวจับใจ คืนนั้นเขานอนฟังเสียงลูกสาวร้องไห้เรียกหาเขาตลอดทั้งคืน โดยที่ไม่สามารถทำอะไรได้เลย วันต่อมาคือวันแห่งการเผชิญหน้า พวกเขาเดินทางมาถึงต้นไทรพันปี ต้นมหาศาลที่เชื่อกันว่าเป็นใจกลางของป่า และเป็นที่สถิตของดวงวิญญาณที่ทรงพลังที่สุด ที่นั่นเอง เอกก็ได้เจอกับสิ่งที่เขาตามหา บนยอดไม้สูง เขามองเห็นนกเงือกกรามช้างคู่หนึ่งกำลังเกี้ยวพาราสีกันอยู่ มันเป็นภาพที่งดงามและหาชมได้ยากที่สุด เอกลืมความกลัวทั้งหมด สัญชาตญาณของช่างภาพเข้าครอบงำ เขาค่อยๆย่องเข้าไปใกล้ เพื่อหาองศาที่ดีที่สุด โดยไม่ฟังคำเตือนของลุงเดชที่ให้เขารักษาระยะห่าง เขาเดินลึกเข้าไปในดงหวาย จนคลาดกับลุงเดชทันใดนั้นหมอกหนาทึบก็หลงจัด บดบังทัศนวิสัยจนมองเห็นได้ไม่เกิน1 เมตร เอกรู้ตัวว่าเขาหลงทางแล้ว เขากำลังจะตะโกนเรียกหาลุงเดช แต่เขาก็ได้ยินเสียง เป็นเสียงไอของตัวเขาเองดังมาจากข้างหลัง เขาหันขวับไป แต่ก็ไม่พบใคร แล้วเขาก็ได้ยินเสียงหัวใจของตัวเองที่กำลังเต้นระรัวด้วยความกลัว แต่เสียงนั้นกลับดังมาจากข้างนอก ร่างกายของเขา ใครน่ะ ออกมานะ เอกตะโกนสุดเสียง แล้วสิ่งที่ตอบกลับมาก็คือเสียงตะโกนของตัวเขาเอง ที่ดังสะท้อนกลับมาจากทุกทิศทาง แล้วมันก็ปรากฏตัว มันค่อยๆ ก่อร่างขึ้นจากเถาวัลย์ มอส และเงาของต้นไม้ มันมีรูปร่างคล้ายมนุษย์ แต่สูงใหญ่กว่าถึงสองเท่า ไม่มีหน้าตา มีเพียงดวงตาสองดวงที่ลุกโชนเป็นสีเขียวมรกต มันคือจิตของผืนป่า คือโอรังอัสลี หรือคนป่าในตำนาน มันไม่ได้พูด แต่มันอ้าปากที่มองไม่เห็น แล้วปล่อยเสียงออกมา เป็นเสียงลูกสาวของเขาที่กำลังร้องไห้ เป็นเสียงภรรยาของเขาที่กำลังเรียกชื่อเขา เป็นเสียงแม่ของเขาที่กำลังฮัมเพลงกล่อมเด็ก มันคือทุกเสียงที่เขารักและผูกพัน สติของเอกใกล้จะแตกดับ เขาอยากจะวิ่งหนี แต่ก็ขยับขาไม่ออก และในวินาทีแห่งความเป็นความตายนั่นเอง เขาก็นึกถึงคำเตือนของลุงเดช ต้องให้ความเคารพ เอกตัดสินใจทำในสิ่งที่ยากที่สุด เขาลดกล้องถ่ายรูปในมือลง ซึ่งเปรียบเสมือนอาวุธและทุกสิ่งทุกอย่างของเขา เขาค่อยๆ คุกเข่าลงบนพื้น แล้วยกมือขึ้นพนมไหว้สูงระดับหน้าผาก เขาไม่ได้สวดมนต์ แต่เขาพูดออกไปจากหัวใจ ข้าแต่เจ้าป่าเจ้าเขา ผู้ยิ่งใหญ่ ข้าน้อยเป็นเพียงผู้มาเยือนที่โง่เขลา ที่ล่วงเกินเข้ามาในอาณาเขตอันศักดิ์สิทธิ์ของท่าน หากข้าน้อยได้ล่วงเกินท่านไป ด้วยกาย วาจา หรือใจ ก็ขอท่านได้โปรดอโหสิกรรม และเปิดทางให้ข้าน้อยได้กลับคืนสู่โลกของข้าน้อยด้วยเถิด สิ้นคำพูดของเอก ร่างของอสูรแห่งป่าก็หยุดนิ่ง ดวงตาสีมรกตคู่นั้นจ้องมองลึกลงมาในดวงใจของเขา ราวกับว่าจะพิสูจน์ความจริงใจ เนิ่นนานจนเหมือนเวลาจะหยุดเดิน ร่างนั้นก็ค่อยๆ พยักหน้าช้าๆ หนึ่งครั้ง ก่อนที่ร่างที่เกิดจากพงไพรจะค่อยๆ คืนสลายกลับสู่พงไพรไป หมอกได้จางลง และลุงเดชก็ได้ตามหาเอกจนพบ เอกเดินทางกลับกรุงเทพพร้อมกับภาพถ่ายนกเงือกที่งดงามที่สุด ที่ทำให้เขาได้รับรางวัลระดับนานาชาติ แต่เขาไม่เคยเล่าเบื้องหลังของภาพใบนั้นให้ใครฟัง เขารู้ดีว่าภาพที่เขาได้มาคือของขวัญจากเจ้าป่าที่มอบให้เพื่อเป็นการตอบแทนความเคารพ และเป็นเครื่องเตือนใจว่าผืนป่าที่เก่าแก่ที่สุด มีดวงวิญญาณที่ทรงพลังที่สุดสถิตอยู่ และบางครั้งการเดินทางที่ลึกที่สุดก็ไม่ใช่การเดินทางเข้าไปในป่า แต่เป็นการเดินทางเข้าไปในใจของเราเอง เพื่อค้นหาความอ่อนน้อมถ่อมตน ที่จะทำให้เรารอดพ้นจากภัยที่มองไม่เห็น สวัสดีครับ